จากวิถีชีวิตเกษตรกรรมและเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรากฐานของวิถีไทยใน episode แรก ใน episode นี้คือการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตผ่านพลังของเยาวชนที่สืบสานประวัติศาสตร์และศิลปะดนตรีไทย ชมรมมัคคุเทศก์จิตอาสา โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย กลุ่มเด็กนักเรียนที่ไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านแค่ตัวหนังสือ แต่กำลังทำให้ประวัติศาสตร์มีชีวิตถ่ายทอดเรื่องราวของเมืองเก่าให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจและมองเห็นคุณค่าของรากเหง้าตนเอง พร้อมกับอีกหนึ่งศาสตร์แห่งเสียงที่เป็นดั่งหัวใจของวัฒนธรรมไทย ดนตรีไทยที่ไม่ใช่เพียงแค่เสียงบรรเลง แต่คือจิตวิญญาณที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีต และยังคงก้องกังวานอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเยาวชนไทยกำลังเป็นผู้สานต่อรากเหง้าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของอดีต แต่เป็นพลังสำคัญที่ในอดีตอยุธยาเคยเป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรม และในวันนี้ยังมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เช่นเดียวกับที่ Idemitsu เชื่อในพลังของการรักษารากเหง้าและขับเคลื่อนอนาคตพร้อมกัน ชมรมมัคคุเทศก์จิตอาสา โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยที่กำลังเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากน้ำมันเครื่องคุณภาพ ย่อมสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ชมรมนี้เกิดมาจากในส่วนของในรายวิชาประวัติศาสตร์
อ๋อ ครับ
ของหลักสูตรแกนกลางนี่แหละค่ะเป็นหลักสูตรพื้นฐานที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์และในส่วนของการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เราพานักเรียนออกไปศึกษาและค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้จริงค่ะ
อืม ครับ ครับ เอ่อ คิดว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เด็กไปต่อยอด หรือว่ามีประโยชน์กับเด็กยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ในส่วนของการเรียนรู้ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะหนึ่งรู้จักค้นคว้าหาความรู้ค่ะ
ครับ อืม
สองรู้จักการวิพากษ์หรือการตรวจสอบข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ในกระบวนการที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ
ต้องต้องตรวจสอบด้วยอืม
ตรวจสอบข้อมูลค่ะ
ครับ
สิ่งใดที่น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือแล้วก็นำมาวิเคราะห์
อ๋อ ครับ
วิพากษ์วิเคราะห์นำไปสู่ข้อมูลที่เป็นความจริง
เพราะก่อนที่จะไปถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเนี่ย เราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า ไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันจริงขนาดไหน ใช่ไหมครับการที่เด็กได้วิชาความรู้ตรงนี้ไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะสามารถต่อยอดให้เด็กไปทำเป็นอาชีพอะไรได้บ้าง และมีประโยชน์ต่อการเป็นมัคคุเทศก์ยังไงได้บ้างครับ
ในส่วนที่ครูปูรับผิดชอบมาแล้วก็ตั้งชมรมนี้มาประมาณ
ครับ
แปดเก้า ปี
ครับ
ในส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเด็กที่มีความรู้ความสามารถในด้านประวัติศาสตร์
อืม
หนึ่ง เขาสามารถพัฒนาศักยภาพด้านของการพูด
ครับ
การพัฒนาบุคลิก ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์
อืม
เสร็จแล้วเขาไปต่อยอดในมหาวิทยาลัยค่ะตอนนี้ศิษย์เก่าของเราที่ประสบความสำเร็จก็คือก็จะไปเรียนที่มหาลัยศิลปากร
อ๋อ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้านนี้เลยโดยเฉพาะค่ะโบราณคดี
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ทางด้านศิลปะประวัติศาสตร์
เริ่มแรกอะผมเป็นคนที่ชอบพูดมากๆครับแต่อ่าเนื่องจากผมไม่ค่อยมีโอกาสแต่ชมรมนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ผมพูดแล้วก็ผมเป็นคนที่สนใจประวัติศาสตร์อยู่แล้วทำให้ผมเข้ามาที่นี่ครับผม
อ่าได้ประสบการณ์นะครับจากการสื่อสารด้วยนะครับผมแล้วก็เราสามารถทราบประวัติเรื่องราวของเกาะเมืองอยุธยาได้อย่างชัดเจนและถูกต้องครับผม
ก็คือได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์สมัยอยุธยามากขึ้นมากแบบเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าจะเอาคนที่แบบว่าตั้งใจชอบหรือว่าชอบในประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ยมาอยู่รวมกัน แล้วเขาก็ให้ความรู้ด้วยค่ะ
เส้นทางอาชีพผมที่ผมต้องการที่จะเป็นก็อยากจะเป็นมัคคุเทศก์ต่อไปนี่แหละครับ เพราะว่าได้แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยาที่ถูกต้องและไม่บิดเบือนครับผม เลยมีความต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยาให้กับคนต่างๆ ได้รับรู้ถึงรากเหง้าความเป็นคนไทยครับผม
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็จะมีการเขียนโครงการหรือว่ากิจกรรมนะคะก็จะมีวิทยากรจากภายนอกโรงเรียนเนี่ยมาให้ความรู้กับนักเรียนเพื่อที่ว่าจะได้เติมเต็มในส่วนของความรู้นอกเหนือจากบทเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็เราก็ยังมีกิจกรรมรองรับในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่เวลาที่นักเรียนเนี่ยออกไปทำกิจกรรมภายนอกนะคะก็มีการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณด้วยค่ะ
อ๋อคุณพ่อได้ไป ไปอยู่ที่บ้านบ้านคุณครูหลวงพ่อไพเราะก็ไปอยู่หลายปีอยู่ครับแล้วก็ได้รับวิชาความรู้เกี่ยวกับดนตรีไทยมาพอสมควรได้นำมาประกอบอาชีพแล้วก็มา เอ่อ มาสั่งสอนลูกศิษย์ในจังหวัดอยุธยาบริเขตอำเภอนครหลวงบางไทร บางปะหัน ภาชีประมาณนี้ครับจะมีลูกศิษย์ของคุณพ่ออยู่ครับก็ได้มาเผยแพร่นะครับนำวิชาของคุณครูหลวงพ่อไพเราะมาเผยแพร่ครับ คือผมเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อเนาะที่ เอ่อต้อง ต้องสืบสืบสาน ดนตรีไทยแล้วก็ต้องสืบทอดนามสกุลด้วยเพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียว ครับก็เลย ได้โอกาสมาเป็นครูแล้วก็พ่อสอนให้ ให้มาเป็นเป็นครูสอน ดนตรีไทยก็เลยต้อง เหมือนก็ต้องรับภาระจากคุณพ่อต่อจากคุณพ่อ แล้วได้มีโอกาสเข้ามาที่โรงเรียนวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่ให้ได้ให้โอกาสกับนักเรียน หลายๆหลายๆความถนัดนะครับให้มาฝึกมาหัดการฝึกซ้อมของดนตรีดนตรีไทยของวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ฝึกสอนเพื่อให้นักเรียนมีแค่มีความรู้แต่ให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพแล้วก็เป็นความสามารถพิเศษ ในการที่จะไป ประกอบอาชีพได้ครับ
ในส่วนของชมรมดนตรีไทยนะคะ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยของเราเนี่ยนอกจากเราจะมีการสนับสนุนเด็กๆในด้านของวิชาการแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการสนับสนุนความสามารถพิเศษของเด็กๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะชมรมดนตรีไทยนะคะ ก็เรามีคุณครูที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคุณครูที่ทรงคุณค่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ ที่เป็นคุณครูที่คอยให้คำแนะนำเด็กๆ แล้วก็ดูแลเด็กๆในส่วนของตรงนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดตั้งชมรมดนตรีไทยเนี่ยเราก็มีเวลาให้กับเด็กๆเนี่ยในเรื่องของการฝึกซ้อม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเรียนภายในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็จะต้องมีเวลาที่นอกเหนือจากนอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกซ้อมตามความรู้ความสามารถแล้วก็ความสนใจของเด็กๆ
เสียงปี่พาทย์มอญที่ดังขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่บทเพลงแต่คือเสียงแห่งรากเหง้าที่กำลังขับเคลื่อนโดยพลังของเยาวชนไทย
เพราะว่าที่บ้านมีวงปี่พาทย์ค่ะ แล้วก็ อยากเข้ามาใช้ความสามารถดูค่ะ ชอบเปิงมางค่ะ มันเป็นเครื่องดนตรีที่ไว้แบบว่าสร้างความสนุกสนานให้กับเพลงค่ะ ก็จะเอาความรู้ที่ได้จากที่โรงเรียนค่ะไปพัฒนาให้กับวงที่บ้านค่ะ
นอกจากจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเอง แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราด้วย แล้วก็ยังสามารถ นำความสามารถตรงนี้ค่ะ ไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้ เราสามารถต่อยอดให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราด้วยค่ะ
จากเสียงปี่พาทย์มอญที่ก้องกังวานในโรงเรียนสู่บทเพลงที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของผู้คน ดนตรีไทยไม่ได้เป็นเพียงเสียงบรรเลงที่ไพเราะ แต่มันคืออัตลักษณ์ของชาติ คือสายใยที่เชื่อมโยงอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน และที่บ้านดนตรีไทยบ้านคุณพระอโยธยา ดนตรีไทยยังคงได้รับการถ่ายทอด และสืบสานผ่านครูดนตรี ศิลปินผู้ตั้งใจรักษามรดกทางวัฒนธรรมนี้ ให้ดำรงอยู่และมีชีวิต จากโรงเรียนสู่ชุมชน จากเยาวชน สู่ครูอาจารย์ ดนตรีไทยยังคงเดินทางไปข้างหน้า ด้วยแรงบันดาลใจ และหัวใจผู้ที่รักศรัทธาในศิลปะแขนงนี้
ผมเนี่ยเป็นครูปี่พาทย์หรือเป็นนักดนตรีไทยเนี่ยแหละครับ ก็คือสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณปู่ ครับเป็นรุ่นที่ห้าแล้วก็คือเดิมทีจะใช้ชื่อวงสอสุขอุดม ครับเป็นวงปี่พาทย์รับงานต่างๆพอผมเรียนจบนะครับก็ไปทำงานเป็นครูนะครับตาม โรงเรียนต่างๆแล้วก็เปิดสอนพิเศษแล้วพอเปิดไปได้สักประมาณ หกเจ็ด ปีก็เริ่ม ก็เริ่มเติบโตขึ้นพอพอเติบโตขึ้นปุ๊บเนี่ยผมก็ ลาออกนะครับจากงานประจำ แล้วก็มาเปิดเป็นบ้านดนตรีไทยครับแล้วก็ใช้ชื่อใหม่ก็เป็นคุณพระอโยธยา
หลังๆเขาก็จะเริ่มแบบจากเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างจะแบบอยู่ไม่นิ่งอะค่ะ หลังๆก็เลยเหมือนมีสมาธิมีความจำดีขึ้นค่ะ
เท่าที่สังเกตดูเขาเวลาเขา มาเรียนที่ครูเก่งเนี่ยที่ที่เนี่ยตีระนาดเนี่ยค่ะปรากฏว่าช่วงเนี้ยน้องเขาเริ่มเขียนหนังสือได้ ได้ดีขึ้นและเหมือนว่าแขนเขาแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อมือเขาแข็งแรงขึ้นแล้วเขาก็ขยันเขียนมากขึ้นแล้วมีสติสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ
จากการที่เราส่งเขามาเรียนระนาดเนี่ยทำให้เขาสามารถใช้ความสามารถพิเศษตัวนี้สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนใหญ่ประจำจังหวัดได้ฮะ แล้วก็ต่อยอดมาถึงการแข่งขันต่างๆเราก็เก็บพอร์ตไว้เผื่อไปต่อในระดับมหาวิทยาลัย
เขาก็มีการประกวดมีการแข่งขันตามสนามต่างๆมีทั้งการแข่งขันระดับจังหวัดระดับประเทศระดับนานาชาติคือซึ่งตรงนี้น้องก็มีพอร์ตพอสมควร ถ้าเกิดเขาเรียนไปในระยะยาวแล้วเขามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นก็คิดว่าเขาน่าจะไปถึงความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ได้ค่ะ
จากเสียงปี่พาทย์มอญที่ดังก้องในโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย สู่บทเพลงไทยที่ยังคงบรรเลงอยู่ที่บ้านดนตรีไทยคุณพระอโยธยา เราได้เห็นแล้วว่าดนตรีไทยไม่ใช่เพียงแค่ศิลปะ แต่คือรากเหง้าที่มีชีวิตเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่เยาวชนไทยกำลังร่วมกันสืบสานและขับเคลื่อน เช่นเดียวกับนักเรียนมัคคุเทศก์จิตอาสาที่ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ผ่านคำบรรยาย หรือเยาวชนที่ใช้เสียงดนตรีเป็นสื่อกลางในการรักษาอัตลักษณ์ของชาติ ทั้งหมดนี้คือพลังของคนรุ่นใหม่ที่กำลังเชื่อมโยงอดีตเข้ากับอนาคต และเพื่อสนับสนุนการเดินทางของพวกเขา บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด และ Idemitsu มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มอบทุนสนับสนุนการทำกิจกรรม ให้กับโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย และบ้านดนตรีไทยคุณพระอโยธยา เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้สามารถเดินหน้า สืบสานและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมไทยต่อไป เมื่อรากเหง้าถูกดูแลอย่างมั่นคง อนาคตก็สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง เช่นเดียวกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการดูแลจากน้ำมันเครื่องคุณภาพ พลังของ Idemitsu ไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ แต่คือพลังที่ช่วยในการขับเคลื่อนความฝัน และอนาคตของเยาวชนไทย นี่คือ Journey of Dreams จากรากเหง้าสู่พลังเยาวชน และการเดินทางยังคงดำเนินต่อไป
ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ